สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ หาเงินนะครับ luckymoney นะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับ โอเคก็เพิ่งเล่นเกมจบไปนะครับ ก็นะครับแอปนี้เนี่ยนะครับเป็นแอปเล่นเกมนะครับ หาเงินนะครับ หรือว่า ทำกิจกรรมตรงอื่นๆเนี่ยนะครับ สามารถทำเงินหมดเลยนะครับ ก็จะมีเมนูให้เล่นเกมแบบนี้นะครับ เราเข้าไปเล่นเกมแล้วก็ แลกเป็นเงินนะครับเป็นเงินในเกมก่อนนะครับ แล้วก็นำเงินตรงนี้เนี่ยนะครับ ไปแลกเป็นเงินจริงได้นะครับ นะครับ เราก็มาดูวิธีแลกกันกด redeem นะครับ นี่นะครับ ก็มีตั้งแต่ 150 200 บาท แล้วก็ 300 บาทนะครับ 12,000 คะแนนถึง 180,000 คะแนนในการแลกนะครับ ตอนนี้ก็ มีประมาณ 164,000 คะแนน ก็ขาดอีกประมาณ 1,060,000 คะแนน ก็จะแลกได้อีก 300 บาทนะครับ ก็ก่อนอื่นต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวก็แนะนำเมนูคร่าวๆ แล้วก็วิธีสมัครกันนะครับ ก็สำหรับวิธีสมัครเนี่ยเพื่อนๆล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องมาโหลดแอปนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีลิงก์แอปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนี่ยก็เลื่อนลงไปกดได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะให้ใส่นะครับ invite code นะครับ ก็ใส่รหัสนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนบรหัสไว้ให้รวมถึงรหัสใต้คลิปด้วยนะครับ หากเพื่อนๆใส่แล้วเนี่ยนะครับ จะได้รับ 300 ฟรีๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงินด้วยนะครับ ก็วันนี้เพิ่งจะถอนเงินไปนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็น ข้อความนะครับจากทาง support ของแอปนะครับ ว่าผมเพิ่งจะถอนเงินไป 300 นะครับ เมื่อตอนกลางวันนะครับ ตอน 10:27 นะครับ แล้วก็ตอน 12:14 น.อันนี้คือเป็นยอดเดียวกันนะครับ เป็นยอดเดียวกันที่เข้าใน PayPal นะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเปิดPayPal ให้ดูนะครับ เป็นยอดเงินนี้นะครับ สำหรับใน PayPal ก็จะต้องเข้าสู่ระบบนะครับ นี่นะครับก็ นะครับเป็นเงินที่เราถอนมาจากนะครับทางแอป luckymoney นะครับ ก็ นี่นะครับได้รับ 300 บาทนะครับ แต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 24.20 นะครับ ก็คือครั้งนี้เนี่ยเป็นการรับเงินครั้งที่ 2 นะครับของแอป luckymoney นะครับ แต่ว่า PayPal ที่เขาใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นคนละบัญชีกันนะครับ เราก็ดูจากข้อความนี่นะครับ luckymoney ตรงนี้นะครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับไปในแอปกันต่อนะครับ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำเมนูที่ผมชอบเล่นนะครับ ก็อันแรกเลยนะเป็น Lucky Spin นะครับ Lucky Spin เนี่ยสามารถทำเงินเหรียญในเกมเนี่ยได้ถึงสูงถึง 200 นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ก็คือเพราะว่ากรณีที่เราได้ 1 คะแนนเนี่ยเราสามารถทำคะแนนให้เป็น double ได้นะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเรากด spin ไปนะครับ แล้วเราจึงจะหมุนแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นเงินในแอปของเรานะครับ อันนี้คือ 4 นะครับ ถ้าเรากด double coin เราจะได้ 8 นะครับ แต่ว่าผมขอไม่ double ดีกว่านะครับ เล่นจบครั้งหนึ่งจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา เราก็กดย้อนกลับหรือว่ากดปิดนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็ดูนะครับ นะครับอันนี้ได้0ไม่เป็นไรนะครับ กด spin นะครับ แรกๆเนี่ยนะครับตอนเวลน้อยๆเนี่ยนะครับ แรกๆเนี่ยนะครับจะได้หมุนจะได้บ่อยจะได้เยอะบ่อยนะครับก็แนะนำให้เล่นช่วงแรกเยอะนะครับโอเควิธี double coin เราก็กดดูโฆษณา double coin ตรงนี้นะครับ ดูโฆษณาเสร็จจะได้เป็น8คูณ2แบบนี้แล้วก็กดคูรับไปนะครับเราก็เล่นไปเรื่อยนะครับ รอบนึงเนี่ยจะเล่นได้5ครั้งนะครับ โอเคได้4ใครจะดู double ก็ได้นะครับ นะครับนี่นะครับก็คือเราจะต้องรอ1ชั่วโมงประมาณ1ชั่วโมง30กว่านาทีเนี่ยนะครับก็จะมาเล่นได้5ครั้งครับคราวนี้เนี่ยวิธีเล่นเกมอื่นเราก็กดย้อนกลับ นี่นะครับเราก็มาเล่นเกมอื่นต่อนะครับเช่นเกม Magic Balls ตรงนี้นะครับก็เล่นได้เลยนะครับ เล่นเหมือนกันให้กดปุ่ม Twist ตรงนี้นะครับ ก็นะครับจะได้ลูกบอลมาแล้วก็จะได้คะแนนเหมือนกันนะครับถ้าเราอยากได้คูณ2แล้วกด double coin นะครับ แล้วก็ดูโฆษณาที่ขึ้นให้จบนะครับ กดกลับนะครับ นี่ครับก็จะกลายเป็น4คูณ2แล้วนะครับ นะครับผมเล่นให้ดูครั้งเดียวแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ โอเคส่วนเกมอื่นๆก็สามารถทำคะแนนได้นะครับลองเข้าไปเล่นกันดูได้เลยนะมีเกมหลายเกมนะครับ ก็ต่อไปนะครับเรามาดู วิธีรับคะแนนฟรีกันก่อนนะครับก่อนอื่นก็ให้กดตรงนี้เลยนะครับ กล่องสีแดงนะครับรับไปเลย6นะครับตรงนี้จะ double ไม่ได้นะครับ สำหรับกล่องสีฟ้าเนี่ยจะเป็นโฆษณาให้เราดูนะครับก็ได้คะแนนเหมือนกันนะครับลองกดเข้าไปดูได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็ประมาณ30วินะครับ เสร็จแล้วกดกลับหรือว่ากดปิดนะครับ นะครับแล้วเราก็เลือกนะครับเขาจะให้เลือกรูปภาพนะครับเราก็เลือกนะครับ1อัน นะครับได้30คะแนนนะครับตรงนี้ ก็กดคูแล้วก็กดออกนะครับ แล้วก็เขาก็จะยุบลงไปนะครับหากครบแล้วก็จะขึ้นมามีเวลาให้โหลดเหมือนเดิมนะครับ โอเคเราไปดูในเมนู invite friend นะครับกันบ้างนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะแนะนำเพื่อนอย่างไรนะครับที่ เราจะมีรหัสของเราเนี่ยนะครับให้เพื่อนกรอกเนี่ยนะครับก็คือเราจะได้รับคะแนนเพิ่มด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นนะครับก็สามารถนำรหัสของเรานะครับที่ขึ้นด้านล่างเนี่ยนะครับไปแชร์เพื่อนได้เลยนะครับรหัสเราก็อยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าใช้ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับแนะนำเพื่อน1ครั้งเนี่ยจะไม่ได้6ดอลนะครับ ตรงนี้ไม่ได้6ดอลนะครับ คือจะได้ครั้งละ800เหรียญหรือว่า 0.2 ดอลนะครับ โดยเขาจะแบ่งนะครับแบ่งคะแนนให้เป็นวันนะครับตามนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนของเราเนี่ยนะครับเข้ามาเล่นเกมแล้วก็ได้รับไปตรงข้างบน200คะแนนเนี่ยนะครับ วันแรกเราจะได้ไป 0.2 นะครับ แล้วก็วันที่2เนี่ยถ้าเขาทำอีกเราก็จะได้เพิ่มเป็น 0. ได้อีก 2.0.2 เป็น4นั่นเอง เป็น 0.4 นะครับบวกไป 0.2 ก็เป็น 0.6 นั่นเองนะครับ แล้วก็วันที่3ก็จะได้เพิ่มอีก 0.6 ประมาณนี้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยที่เขาเขียนว่า6ดอลเนี่ยคือ2คนนะครับเพื่อน2คนแล้วก็เล่นไปคนละ5วันแล้วนะครับ แล้วก็จะมี invite board ตรงนี้นะครับ เข้าไปดูได้ตรงนี้นะครับ อย่างผมแนะนำไป100คนนะครับได้มา 80,000 คะแนนนะครับ นี่นะฮะก็มีบอกนะครับคือการแลกเนี่ยจะใช้102,000 คะแนนในการแลก100 บาทนะครับ ขั้นต่ำนะครับอันนี้ก็จะมีที่1ที่2ที่3ไล่ลงมานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับแอปนี้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับการถอนเงินเป็นครั้งที่2นะครับของแอปนี้นะครับ ก็ผมจะถอนแต่300อย่างเดียวเพราะว่า300เนี่ยถอนแล้วเราได้ถูกที่สุดนะครับอย่างเช่นถ้า150บวก150เป็น300เนี่ยจะใช้ต้อง 204,000 คะแนนเห็นไหมครับแต่ว่าถ้าถอน300เลยเนี่ยได้ ถอนแค่ 180,000 คะแนนถูกกว่าตั้ง 24,000 คะแนนนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยหากถอนอีกจะมาอัปเดตใหม่หรือว่ามีข้อมูลในแอปอัปเดตใหม่เนี่ยนะครับก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรับฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนี่ยถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอีกอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หากใครติดตามใน Facebook ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามแฟนเพจ อินดี้ ชาแนล กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Indy ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ